สวัสดีครับมาตอบคอมเมนต์ครับหลังจากที่ผมลงคลิปไปเกี่ยวกับเครื่องรถมอเตอร์ไซค์ตกน้ำแล้วเอาน้ำมันเบนซินเทลงเครื่องเพื่อที่จะชำระล้างพวกคราบน้ำนะครับก็มีคนสงสัยว่าน้ำมันเบนซินเนี่ยมันจะไปกัดซีลต่างๆหรือไม่ ถามว่ามีโอกาส กัดไหมนะครับแน่นอนครับถ้าหากเรา ใช้นะครับหรือเราสตาร์ทนานๆ สิบถึงยี่สิบ นาทีแล้วไม่รีบถ่ายน้ำมันออก และไม่รีบเติมน้ำมันเครื่องเข้าไป แน่นอนครับ น้ำมันเบนซิน ไปทำให้พวกซีลเนี่ย เสียหายแน่นอนแต่ถ้าหากเรารีบทำครับ เรารีบทำ แล้วก็รีบเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปนะครับเพื่อที่จะชะล้างคราบน้ำมันเบนซินออก โอกาสที่พวกซีลโอริงต่างๆ จะเสียหายเนี่ยมันก็น้อยลงครับ มามันมีโอกาส แต่เราต้องรู้จักวิธีครับต้องรีบทำฮะ รู้ว่าตัว น้ำมันเบนซินกับพวกซีลเนี่ยมัน มันไอ้นี่กันอยู่แล้วนะมันเป็นของยังไงล่ะมันฟัดกันอยู่แล้วนะสู้กันอยู่แล้วเจอกันเมื่อไหร่ก็บรรลัยทันทีอ่ะ โดยเฉพาะ ซีล หลอดวาล์วนะครับที่น่าเป็นห่วงนะก็ซีลหลอดวาล์ว แล้วก็พวก ซีลที่อยู่ในเครื่อง อาจจะไม่ไม่เยอะหรอกนะครับในเครื่องอ่ะ ก็ถือว่า ถ้าหากมันไปทำลายซีลพวกนี้มันก็ต้องรื้อมานะครับรื้อมาเสียเวลารื้ออีกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องรีบทำนะครับแล้วซีลพวก ภายนอกล่ะไอ้ซีลพวกภายนอกถ้าหากมันมีปัญหาเนี่ย มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับมันสามารถถอดเปลี่ยนได้อยู่แล้วภายนอก มันเป็นห่วงเฉพาะซีลด้านในแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับย้ำว่ารีบทำนะครับรีบทำเราอย่าทิ้งไว้นานจนเกินไปบางคน ทิ้งไว้เป็นชั่วโมงนะครับ มีโอกาสที่ซีลเสียหายแน่นอน นะเพราะฉะนั้นให้รีบทำ แล้วก็รีบเติมน้ำมันเครื่องเข้าไป มันจะได้ไม่เกิดปัญหานี้เท่าที่ทำมาครับเท่าที่ทำมาก็ยังไม่เคยเจอปัญหาแบบว่า ทำเสร็จปุ๊บแล้วเกิดอาการควันไหลเลยทำเสร็จปุ๊บแล้ว พวกซีลนะครับรั่วเลยอย่างเงี้ยก็ยังไม่เคยเจอนะครับยังไม่เคยเจอเท่าที่ผมทำนะก็รีบทำรีบอันนั้นนะ คือไม่ได้ปล่อยทิ้งไว้นานจนเกินไปอย่างเงี้ย ก็มาตอบคำถามสำหรับเม้นที่สงสัยนะครับที่สงสัย ถ้าหากใครกังวลนี่ กังวลว่ากลัวซีลมันจะ สึกหรอนะครับกลัวโดนน้ำมันเบนซินแล้วจะสึกหรอก็ให้เราไปหาน้ำยาฟลัชชิ่งเครื่องเนี่ย มาใส่แทนนะครับ มันถึงจะไม่ทำลายพวกซีลนะถ้าหากท่านกังวลจนเกินไปนะแต่ถ้าหากคนที่ ไม่กังวลนะครับ รู้จักวิธีแล้วก็รีบทำเนี่ย ไม่ต้องเป็นห่วงฮะ ถ้าหากเครื่องยนต์อุปกรณ์ชิ้นส่วนคุณสมบูรณ์ดี ติดแล้วไม่มีควันไม่มีอะไรถือว่าดีไม่มีรอยรั่วรอยอะไร นะถือว่าผ่าน นอกเสียจากว่าไอ้เครื่องมันหลวมอยู่แล้วนะครับ คือยังไงมันต้องรื้ออยู่แล้วอย่างเงี้ย คือแบบนั้นเราสามารถปล่อยทิ้งไว้ล้างแบบนานๆได้เลยนะครับเติมเข้าไปสตาร์ททิ้งไว้เป็นสิบยี่สิบนาทีเป็นทิ้งเป็นชั่วโมงได้เลย เพราะยังไงเครื่องมันก็หลวมอยู่แล้วควันมันก็ออกอยู่แล้วอย่างเงี้ยพวกซีลพวกอะไรมันก็ตายอยู่แล้วอย่างเงี้ย แบบนั้นก็ตามนั้นนะฮะเอามาตอบคำถามกันครับสำหรับคนที่สงสัยสวัสดีครับ